อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของ Level ไฟว์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ
戦いに戻りましょう。敗北は許されません。
Level ไฟว์ Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่หลังตู้ในปัจจุบันนะครับ นั่นก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆเลยก็คือตัวอุโนะนะเรสึนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครสีแดงเนาะ ก็จะอยู่ในตู้แยกของตัวของ Neo Oriental Society นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของอุโนะฮานะเรสึตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันดียังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ อุโนะฮานะเรสึนะครับ ตัวละครประเภทยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยมีธาตุเป็นสีแดง ตัวละคร หก ดาวที่เลเวล สองร้อย เนี่ยจะมีค่า status อยู่ที่เลือด หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด โจมตี เจ็ดร้อยหกสิบ defense สามร้อยเจ็ดสิบหก critical สามร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็พลังวิญญาณอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง นะครับ มี killer เป็นผู้สังหาร follow แล้วก็มีคุณลักษณะของ soul จะเป็นการโจมตีปกติแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็น ability ของเขานะครับ จะมีการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับลิงก์ตัวละครของเขาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดสถานะเวลาไฟลวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานะผิดปกติบวก สอง วินาที แล้วก็เก้าพริบตาบวกอีก หนึ่ง เก้า มองโดยรวมจาก ability แล้วเนี่ย มันก็จะมองว่าตัวอุโนะฮานะนั้นมัน ability มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่าว่าความเก่งกาจของมันนั้นมันจะอยู่ตรงไหนตอนที่เราใช้งานจริงเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำให้ใส่กันก่อนดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้ควรใส่อะไรบ้างนะครับ เนื่องจากตัวละครตัวนี้มีค่า เอ ที เค ที่สูงมากๆ หรือพลังโจมตีที่สูงมากๆนะครับ บวกกับ ability ที่เขาโจมตีปกติแรงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ของสวมใส่ที่ผมแนะนำให้ใส่ก็จะเลือกเป็นการเพิ่มการโจมตีปกติแล้วก็ เอ ที เค ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นดาบของสังกัดยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับ ที่จะเพิ่มการโจมตีปกติแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟรองผมทำเป็นโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นที่สองก็เป็นเจ็ตตี้กระต่ายสีขาวที่จะทำให้พลังกดดันวิญญาณเหลือศูนย์แล้วก็เพิ่มค่าสถานะอื่นๆอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟรองเป็นพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเหยื่อล่อฮอลโลนะครับ ที่จะเพิ่มพลังโจมตีกับ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะลดพลังชีวิตลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟรองก็ยังคงเป็นพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน หากใครมีแชปปี้กระต่ายสีทองก็ใส่แทนเป็นเหยื่อล่อฮอลโลก็ได้นะครับ เพราะแชปปี้กระต่ายสีทองเนี่ยมันจะดีกว่าเหยื่อล่อตรงที่ไม่โดนหักค่าพลังชีวิต แล้วก็จะทำให้ all status เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับแชปปี้กระต่ายสีทองเนาะ ส่วนใครที่จะลองเล่นเป็นสาย skill ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าสาย skill นั้นอันอาจจะไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่ก็ถ้าใครเล่นสาย skill ก็ลองใส่เป็นพวกพลังวิญญาณดูก็ได้ หรือจะเล่นเป็นไฮบริดก็ใส่ผสมผสมกันก็ได้นะครับ เพราะตัวละครนั้นเองก็เล่นได้ทั้งสองสายเลย แต่ว่ายังไงก็ยังคงแนะนำเป็นสายพลังโจมตีปกติหรือ เอ ที เค ดีกว่าเนาะ ถัดมาลิงก์ตัวละครนะครับ เนื่องจากเขาเป็นตัวละครที่เด่นในด้านการโจมตีปกติ ลิงก์ตัวละครผมก็เลยเลือกใส่เป็นการโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามช่องเลยนะครับ หากใครที่ไม่มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองใส่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะหายากหน่อย เพราะว่าตัวละครมันน้อยไปนิดนึง แต่ตัวละครดาวม่วงบางตัวก็ยังคงมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆคีระเนี่ยมันมีลดความเสียหายที่ได้รับด้วย แต่ผมยังไม่ได้ไปปลดลิงก์ที่สองของมันก็ยังคงเป็นการเพิ่มการโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบ skill ของอุโนะฮานะกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าใจว่าทำไมตัวละครตัวนี้มันถึงเด่นด้านการโจมตีปกติทั้งๆที่ ability มันก็เพิ่มการโจมตีปกติแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองก็ไม่ได้มี double hit อะไรแบบนั้นเนาะ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกติของอุโนะฮานะกันดีกว่านะครับ การโจมตีของอุโนะฮานะจะเป็นการยิงวิถีมารไปด้านหน้านะครับ เป็นเส้นตรงอย่างนี้เลย ซึ่ง combo หนึ่งมันจะโจมตีทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ แต่รูปแบบของการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแล้วก็ทะลุผ่านตัวศัตรูไปทำให้การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะโดนศัตรูถึง สอง ฮิตต่อ หนึ่ง ตัวละครนะครับทำให้การโจมตีปกติของเขานั้น มี combo หนึ่งเพิ่มถึง แปด ฮิตเลยทีเดียว นั่นก็แปลว่าตัวละครตัวเนี้ยถึงแม้ว่าตัวละครมันไม่มี double hit แต่การโจมตีปกติของมันเป็น double hit อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะโดน สอง ฮิตแน่นอน บวกกับ ability ที่เพิ่มถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับลิงก์ตัวละครของตัวมันเองที่เพิ่มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ตัวอุโนะฮานะนั้นตีแรงขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับการโจมตีปกติ ระยะการโจมตีก็ไกลถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมเลยสำหรับการโจมตีปกติเนาะ ถัดมา skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการร่ายโล่แล้วก็ยิงวิถีมารออกไปด้านหน้าสร้างความเสียหายกับศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนะครับ ต้องบอกว่ายิงไกลมากๆ ยิงไปถึงอ่า monster ที่อยู่สามแยกตรงนู้นเลยเนาะ cooldown แปด วินาทีจำนวนฮิตสูงสุด หก ฮิตนะครับสำหรับ skill แรก ต่อมา skill ที่สองของอุโนะฮานะนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายรอบๆตัวละคร เป็นความเสียหายระยะใกล้นะครับ cooldown สี่สิบ วินาที พร้อมกับสร้างโล่ให้กับตัวเองด้วยนาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ รับ damage ได้สูงสุด สาม ครั้ง หากใส่ให้ปาร์ตี้เนี่ยจะรับได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ความเสียหายจะอยู่ที่ทั้งหมด สาม ฮิตหลังจากที่ใช้ skill เนาะ ถัดมา skill ที่ สาม ก็ยังคงเป็น skill สร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอคล้ายๆกับตัวละครอื่นๆทั่วไปนะครับ โดยจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วินาที แล้วก็มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูโดนสถานะฉีกกระชาก สี่ วินาที ซึ่งสถานะฉีกกระชากเนี่ยจะลดเลือดศัตรูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูใช้ skill หรือท่าไม้ตายไม่ได้ จำนวนฮิตสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ ฮิตนะครับสำหรับ skill สาม สุดท้ายแล้วก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายนี่ก็มีประโยชน์อีกอันหนึ่งเลย เพราะว่าจะสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณนะครับ พร้อมกับ ฮิวเลือดให้กับทุกคนในปาร์ตี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดฉีกกระชากนาน เจ็ด วินาทีด้วยนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าฮิวมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยเนาะ ทั้งๆที่เลือดเราก็มีแค่ หนึ่งพันสามร้อย เอง เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงๆของอุโนะฮานะเรสึดีกว่านะครับ ว่ามันเอาไปลงลิงก์น้ำ เอาไปลงดันน้ำหอมเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพในการลง dungeon มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าอุโนะฮานะตัวนี้มันตีมอนแรงมากก็จริง การโจมตีปกติเห็นไหมว่าจะโดน ตีปกติเนี่ยมันโดนสองฮิตนะ อ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดู หนึ่งตัวโดนสองฮิตเห็นไหม หนึ่งตัวจะโดนสองฮิต มันจะทำให้การโจมตีของเขาเนี่ย combo หนึ่งมันโดนแปดฮิต เพราะฉะนั้นมันจะสร้างความเสียหายได้ดีมากๆ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มียกเลิกการ์ด เป็นตัวละครที่ตีปกติที่ไม่มียกเลิกการ์ดเนี่ย มันอาจจะเอาไป auto ไม่ได้ เพราะว่าเวลา auto เนี่ย bot มันจะใช้ skill มั่ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเองเนี่ย เรายังสามารถใช้ skill หนึ่ง skill สอง หรือ skill สามเนี่ยเพื่อทำลายการ์ดของศัตรูในระหว่างที่เล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาตัวนี้ไปเล่นก็ยังไงก็แนะนำให้เอาไปเล่นเองดีกว่าเนาะ เห็นได้ว่าเคลียร์มอนไวมากเลยนะ skill สองเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่เลยนะว่าเราจะสร้างโล่ตอนไหน แต่หลักๆยังไง skill ผมก็ยังคงแนะนำให้เก็บเอาไว้ทำลายเกราะศัตรูมันจะทำให้เราได้เคลียร์มอนได้ไวกว่านะ เนี่ยเวลาเจอการ์ดก็ ใช้ skill พังการ์ดของศัตรูแล้วก็โจมตีให้ตายไปเลย มันจะทำให้เราเคลียร์มอนได้ไวกว่าเนาะ อาจจะยิงมั่วไปที มั่วไปบ้างในบางทีนะ ไปโดน skill อะไรตอนไหนเนี่ย ยังไงก็หากมี skill สองไว้เราจะใช้ skill สองไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็มันจะทำให้เรากัน damage ศัตรูได้อยู่บ้าง อ่ะ ดูการโจมตีปกตินะ เตรียมมอนได้ไวเลยทีเดียว ulti เนี่ยอาจเผลอโดน มอนตีไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเรายังคงใช้ ulti เพื่อฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาได้อยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวเห็นไหมกดทีเดียวเต็มหลอดเลย มันเหมือนจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะ ดูดูไปเนี่ยอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ แต่อาจจะฮิวคนอื่นในปาร์ตี้แค่ หกสิบ ไง แต่ฮิวตัวเอง แปดสิบ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันเนี้ยแล้วมอนมันก็มีการ์ดเยอะอยู่พอสมควร ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่อุโนะฮานะมันทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่เนาะ ถือว่าใช้งานดีเลยทีเดียว แป๊บเดียวก็จะผ่านละ ก็จะถึงห้องบอสแล้วเนาะ ส่วนท่าไม้ตายของอุโนะฮานะเนี่ยก็ยังคงใช้ได้เป็นสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็ อย่างที่เห็นไปตอนแรกก็คือเป็นการฮิลศัตรูไม่ใช่ฮิลศัตรูคือฮิลตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ ส่วนแบบที่สองก็คือการใช้ท่าไม้ตายเพื่อขัด ไม่ให้บอสมันใช้ท่าไม้ตายได้ เพราะว่ามันติดฉีกกระชากนาน เจ็ด วินาทีนะครับพอติดฉีกกระชากแล้วเลือดบอสมันจะลดเรื่อยๆ แล้วก็บอสจะใช้ skill หรือท่าไม้ตายไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างใช้งานดีเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าข้อเสียมันก็จะอยู่ที่ข้อเดียวนั่นก็คือการเป็นตัวละครสายโจมตีปกติ ที่ไม่มีการยกเลิกการ์ดของศัตรูนั่นเอง เพราะว่าจะทำให้เรานั้นเอาไป auto farm ได้ลำบากนิดนึง เพราะว่าบอทมันจะไม่ได้ใช้ skill อย่างที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเล่นเอง เล่นมือเองก็ดีกว่าเยอะมากๆเลย ส่วนข้อดีของมันเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปก็เยอะมากๆ เพราะว่าจะมีโล่ป้องกันให้กับตัวเอง สาม ครั้งนะครับ พร้อมสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกๆตัวที่อยู่ในบริเวณ กับท่าไม้ตายที่ใช้แล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดสถานะฉีกกระชากนานถึง เจ็ด วินาที แล้วก็ทำให้ฮิวตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิวคนอื่นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่เห็นในตอนที่เล่นตะกี้ อีกทั้งการโจมตีปกติเนี่ยที่รูปแบบการโจมตีของมันไม่มี double hit แต่การโจมตีมันเป็น double hit เพราะว่ารูปแบบการโจมตีมันเป็นแบบไหลไปด้านหลัง แล้วก็โดนศัตรูหนึ่งตัวต่อสองครั้งนะครับ พร้อมกับ ability ที่มีความรุนแรงมากๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีปกติ กับลิงก์ตัวละครของมันเองที่บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้มันตีแรงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ใครที่มีตัวละครตัวนี้อยู่ก็อย่าลืมปั้นขึ้นมาเอามาเล่นได้เนาะ เป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งแล้วก็ผมก็ชอบมากๆเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวละครที่ผมใช้แล้วมันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้มาใช้เท่าไหร่ ก็จะเห็นได้ว่ามันยังไม่ได้ลิงก์แรง ไม่ได้ลิงก์สีแดงเนาะ ถ้าลิงก์สีแดงเนี่ยมันจะเก่งกว่านี้อีกมากเลยนะครับ ในคลิปถัดไปจะเป็นตัวละครตัวไหนอีกก็ต้องรอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุน Level ไฟ ก็ สามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามได้ทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ของ Level ไฟ ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Level ไฟ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ